ครับสาธุครับท่านวนิดาหลักข้อ
การสาธุท่านอาจารย์
สาธุ เป็นไงอาการทางจิตท่านตอนนี้
ค่ะอาการทางจิต สภาพธรรมตั้งแต่เมื่อวานค่ะ คือเบาโล่งค่ะท่านอาจารย์ก็เมื่อวานพอรอบบ่ายก็เข้าปฏิบัติ รอบบ่ายชั่วโมงครึ่งค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
ค่ะ อาดับผัสสะแล้วก็แผ่เมตตา แต่ไม่ได้สมาทานขึ้นธรรมค่ะท่านอาจารย์แต่สภาพธรรมที่ดับไปดับผัสสะต่อเนื่อง ก็เบาโล่งไปเลยค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็ต่อรอบเย็นค่ะต่อรอบเย็นต่อเมื่อคืนค่ะ
สาธุ
ก็งดงามในเบื้องต้น ก็ดับผัสสะขึ้นเขาลงเขา แล้วก็งดงามในท่ามกลาง ก็จิตตั้งมั่น แต่ก็ยังมีส่งออกอยู่ก็ขึ้นเขาลงเขาแบบโล่งๆนะคะท่านอาจารย์พอไปสุดท้าย ก็ดับผัสสะต่อเนื่องเลย ตลอดยันหมดเวลาค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
ค่ะก็ คือเป็นโล่งๆเป็นเบาๆอะค่ะท่านอาจารย์ ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
แล้วขั้นตอน7ขั้นตอนท่าน กำหนดถูกต้องหรือยัง
ถูกค่ะถูกต้องค่ะท่านอาจารย์
แล้วก่อนนั่งสมาธิได้กำหนดทุกครั้งไหม
ทุกครั้งเลยค่ะที่การขึ้นธรรมแล้วก็ การเดินมรรคค่ะท่านอาจารย์
สาธุ คล่องแคล่ว คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดได้ดีได้ดิถีหรือยัง
ค่ะค่ะค่ะแทงตลอดค่ะ
สาธุแล้วผลเป็นยังไงบ้างหลังจากเข้าใจในอานาปานสติที่แท้จริงแล้ว
ค่ะ คือง่ายขึ้นค่ะท่านอาจารย์คือไม่พะวักพะวง กับลมแล้วเรามีหน้าที่ดับตรงนั้น พอกำหนดสติตั้งมั่นอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก พอมีนั่นพอมีจิตส่งออกเลยเราก็ดับไปเลยดับตลอดสายถ้าเขาโผล่ขึ้นมาคือว่าเขาจิตส่งออกเราก็ลงนิวรณ์ห้าค่ะท่านอาจารย์ขึ้นเขาลงเขาค่ะ
สาธุนะ
ค่ะ
ก็เข้าใจระบบที่แท้จริงแล้วใช่ไหม
ค่ะเข้าใจค่ะท่านอาจารย์ในการขึ้นการลงในการ กำหนดขั้นตอนค่ะ
เพราะฉะนั้นอานาปานสติอยู่แค่ช่วงแรกเท่านั้นเมื่อมีการสัพยุตก็คือการผัสสะเมื่อผัสสะปุ๊บทั้งระบบจะเป็นการดับผัสสะหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีอานาปานสติแล้วยันจบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งวี่ทั้งวันก็ดับผัสสะอยู่เนี้ยไม่ต้องไปอยู่กับอานาปานสติ
ค่ะ
ใช่ไหมอานาปานสตินี่คือช่วงแรก
ค่ะ
เท่านั้นที่เรานั่งสมาธิเริ่มนั่งกราบพระองค์แล้วก็ระลึกถึงพระองค์ก็ใช้อานาปานสตินี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เมื่อมีการสัพยุตเมื่อไหร่ พระสูตรพระองค์จะระบุชัดเจน จะต้องดับผัสสะ
ต่อเนื่องต่อเนื่องเลยค่ะ
ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องตลอดวันตลอดคืนใช้การดับผัสสะ นะครับไม่ได้ใช้อาณาแล้วอานาปานสติจะไปใช้อีกครั้งหนึ่งคืออยู่ที่ยะถาภูตญาณทัศนะอันนั้น
ค่ะ ค่ะ
100% เลย
อ๋อค่ะค่ะ
อยู่ตลอดเลย ยันจบชั่วโมงที่เรานั่งเลย ไม่มีการดับผัสสะในสมาธิแต่เมื่อออกจากสมาธิปุ๊บมีการสัพยุตปุ๊บดับผัสสะเหมือนเดิม
อืม อืมค่ะสาธุ
นะครับ แล้วก็อีกระบบก็คือระบบของสุดท้ายเมื่อบรรลุวิมุตติแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมครับอานาปานสติเป็นระบบระบบอยู่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใช้กันแล้วไม่เข้าใจ
ค่ะ
เห็นไหมครับเมื่อไม่เข้าใจปุ๊บมีผลทันที มีผลทันทีนะครับ
ค่ะ
แต่ผลที่ได้เป็นยังไงครับหลังจากดับผัสสะถูกต้องแล้ว
คือเบาค่ะท่านอาจารย์สภาพธรรมเขาเบาโล่งไปเลยอยู่ตั้งมั่นอยู่ในสมาธิอ่ะและเรามีความรู้สึกว่ากระอิ่มกระอิ่มที่จิตนะคะจิตเบาๆโล่งกายเบาจิตเบาค่ะ จนเต็มชั่วโมงจนที่เขาถอนออกมาถึงแม้ว่ามีส่งออกมั่งก็ลงเร็วขึ้นเร็วประมาณนี้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุเพราะนั้นก็จะไม่เหมือนกับว่า
ค่ะ
เราลบแบบสเปะสปะ ลบแบบไม่เข้าใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยิงปืนก็ยิงออกมั่วทุกทิศทางเลย แต่ตอนนี้ปุ๊บพอเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บเขาจะอยู่ที่จุดเดียวอยู่ที่
ค่ะ ค่ะมีเป้าหมายค่ะ
ปลายจมูก เห็นไหมอยู่ที่ปลายจมูกปุ๊บทันไหมแบบนี้ทันไหม
ค่ะ ทันค่ะท่านอาจารย์
ทันวิญญาณไหม
ใช่ทันค่ะทัน
วันนั้นที่ผ่านมาเราไม่ทันวิญญาณวิญญาณจึงเข้าครอบงำทั้งระบบ
ค่ะ
เมื่อเขาเข้ามาครอบงำทั้งระบบชาลิสีเข้ามาด้วย
ค่ะ
เห็นไหม
อืมค่ะ
พอชาลิสีมาทุกสิ่งอย่างมันปรับหมดเลย เพี้ยนหมด
ค่ะ
ทำให้เราลุ่มหลงทำให้ท่าน
ค่ะ
เกิดความ ลังเลสงสัย เกิดจากสภาวะความอยากเกิดขึ้นตัณหาเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะเขามาใส่ไฟตลอดตอนนี้ ตัณหาคอยกระซิบตลอด
ค่ะ
อย่ามากระซิบอย่ามากระซิบก็ทำให้ท่าน เดินมรรคผิด เมื่อเดินมรรคผิดมาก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 เข้าศีลก็จะเริ่มด่างเริ่มคล้อยเริ่มทะลุเพราะจะขาดสัจจะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ในการที่รับทำแล้วก็ทำ โดยไม่รู้ตัวว่าผิด
ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นอนุสัยเดิมที่ มีอยู่แล้วด้วยผสมผสานเข้าไป
ค่ะ
เยอะไปกันใหญ่ เห็นไหมครับ
ค่ะ
เมื่อมาเข้าใจก็จะเดินมรรคได้ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างหลังจาก ทำถูกแล้ว
คือเบาเมื่อคืนฌานฤาษีก็ไม่มีมารจิตก็ไม่มีค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็ยังงงอยู่คือเวทนาก็ไม่มีทั้งตอนเย็นแล้วก็ทั้งตอนเมื่อเช้านี่ค่ะนี่เมื่อเช้ายังไม่ได้เขียนอาการจิตก็คล้ายๆกันคือจะเบาแบบ
สาธุ
กระอิ่มกระอิ่มอยู่ที่จิตนะคะท่านอาจารย์คือโล่งๆไป ไม่มีที่ว่าร้อนหรือว่าขันยิบยับยิบยับเหมือนทุกวันที่ผ่านมาค่ะท่านอาจารย์
สาธุนะก็เข้าใจแล้วนะที่เมื่อวานนี้มาแทงตลอดให้
สาธุค่ะท่านอาจารย์เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วเดี๋ยวท่านก็เดินมรรคต่อไปตาม ท่านอาจารย์ออนลินจะได้ให้ทำต่อนะครับ
ค่ะ
มีคำถามไหมครับวันนี้
ไม่มีค่ะท่านอาจารย์ก็เข้าใจตามที่ท่านอาจารย์แนะนำบอกว่าไม่ต้องไปพะวงกับลมแม้กระทั่งจะขึ้นลงจะแผ่เมตตาจะอะไรก็แล้วแต่ อยู่ที่ลมก็ที่ข้อหนึ่งเท่านั้นนอกจากนั้นก็ดับไปเลยดับผัสสะไปเลย
สาธุ
ค่ะ
เมื่อเข้าใจแล้วก็ไม่มีคำถามถ้ายังมีคำถามก็คือไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์
ไม่เข้าใจแล้วก็จะจบก็จะสามารถเดินมาต่อได้
ค่ะสาธุ
งั้นเราก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านวนิดาลักโคตแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะสาธุกราบขอบพระคุณมากค่ะกราบสวัสดีค่ะสาธุอนุโมทนา
สาธุครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ